สวัสดีเจ้า วันนี้สายพิณมีเมนู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกน้ำปูเจ้า นี่ มีหน่อต้มเด้อ เครื่องเคียงเฮาก็มีหน่อต้ม มีบะแตงเจ้า ไปดูวิธีทำกั๋นเลยนะเจ้า ต่อไปก็เป๋นขั้นตอนก๋านต๋ำเจ้านี่ มีพริก สายพิณจะใส่อันนี้ หอมเตียม ใส่หอมเตียม หอมบัว หอมบัวหรือหอมแดงเจ้านี่ สายพิณเอาไปย่างเนี่ยเจ้า หอมเตียมนี่บ่ได้ย่างไฟเจ้า แต่ว่าหอมบัวนี่เฮาไปย่างไฟเจ้า หอมบัวก็คือหอมแดงเจ้า หลังจากนั้นสายพิณจะใส่เกลือเจ้า นี่ ใส่เกลือลงไปเลย แล้วก็ต๋ำเจ้า หลังจากนั้นสายพิณก็จะใส่เป๋นพริกเจ้า นี่ พริกย่างเลยเจ้านี่ เอาไปย่างก่อนเจ้า เป๋นพริกหยวกใหญ่เจ้านี่ ต๋ำไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ต๋ำนะเจ้า ระวังกระเด็นเข้าต๋าตวยเด้อ บอกตั๋วเอง บอกตั๋วเองเจ้า <laughs> ต๋ำโบ๊ะต๋ำบ๊ะเจ้านี่ ต๋ำพอดีพอดี ต๋ำโบ๊ะต๋ำบ๊ะ หลังจากนั้นสายพิณก็จะใส่ผงชูรสเจ้า ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือผงชูรส นี่ 2 จ๊อนชา ใส่นักก็อาย ใส่หลายก็เสี้ยง อ่ะ ผงชูรสนี่นะ เคล็ดลับ คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเจ้า นี่ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม อันนี้สายพิณจะตักแบ่ง นี่ แบ่งไว้ทำมันน้ำพริก น้ำพริกน้ำปูเจ้า นี่ ได้สองอย่าง น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกน้ำปู นี่ น้ำพริกหนุ่มนี่ เฮาจะต้องใส่ผักป้อมผักหอมตวยเจ้า นี่ มันจะได้ลำเนาะ ใส่หมดเลยเจ้า อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต๋ำน้ำพริกหนุ่ม ต่อไปก็จะเป๋นน้ำพริกน้ำปูเจ้า สายพิณน่ะ แบ่งเอามาจากไอ้น้ำพริกหนุ่มเนาะ ตี้เฮาทำน้ำพริกหนุ่มน่ะ เอามาแต๊วเนาะ แต๊วหรือว่าเอามาผสมกั๋นเจ้า นี่ ผสมมาเลย ผสม ง่ายๆ เจ้า นี่ เฮาต๋ำน้ำพริกหนุ่มอยู่แล้วเนาะ เฮาก็เลยเอามา น้ำปูมาใส่เลยเจ้า นี่ มาผสมกั๋น หลังจากนั้นสายพิณก็จะบีบมะนาวเจ้า มะนาว ความเปรี้ยวนี่ก็กะเอาเน่อเจ้า โอ้ เหมาะเจ้า ลำขนาด นี่เสร็จแล้วเจ้า นี่ น้ำพริกน้ำปู นี่ เรียบร้อยเจ้า น้ำพริกน้ำปูเด้อ นี่ มาเจ้า มาเจ้า มาเถิงเวลากิ๋นแล้วเจ้า นี่ น้ำพริกน้ำปูเจ้า นี่ น้ำพริกหนุ่ม ขอกิ๋นน้ำพริกหนุ่มก่อนนะเจ้า น้ำพริกน้ำปูเจ้า น้ำพริกน้ำปูนี่จะหอมน้ำปูเจ้า อาจจะบ่หันเนาะ นี่ใส่พริกน้ำพอ เจ้า น้ำพริกน้ำปู มันก็หยังก็ลำเจ้า น้ำพริกน้ำปูนี่กับหน่อก็ลำ เป๋นของเข้ากั๋นนะ หากับข้าวกับป๋ามากิ๋นกับสายพิณนะเจ้า นี่ก็กุ้ยเลย น้ำพริกหนุ่ม เหมาะขนาดเจ้า นี่เจริญอาหาร เจริญอาหารแหมละ กิ๋นน้ำพริก หน่อก็กรอบดีเจ้า น้ำพริกหนุ่มนี่ กิ๋นกับอันแคบหมูเจ้านี่ กิ๋นแคบหมูก็ลำ อิ่มละเจ้า สองเมนูนี่ลองไปทำกิ๋นดูนะเจ้า ลำขนาดเจ้า ลองไปทำกิ๋นดูต๋ามตี้สายพิณทำไว้หื้อดูต้นคลิปนะเจ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อสายพิณ สาวเหนือตวยนะเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญก็แฟนเพจตวยเด้อ วันนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า